สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Dara Gossip กันอีกครั้งนะคะ เปิดเบื้องหลังนุ่นวรนุชเผยเคล็ดลับการจำบทสำหรับละครดราม่าเข้มข้นที่หลายคนรอคอย เรื่องเข็มซ่อนปลายของค่าย เมจิค อีฟ เอนเตอร์เทนเมนต์ สอง โดยสองสาวคู่หูผู้จัดเพื่อนซี้อย่างเจี๊ยบโสภิตนภา ชุ่มภาณี กับพิมพิมมาดาบริรักษ์ศุภกรขอจัดเต็ม จับเหล่านักแสดงอาทิ นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี วริฏฐิสา ลิ้มธรรมหิศร บูมกิตก้องขำกฤษ ยูโร ยศวัฒน์ ทวาปิ และก้าวจิรายุละอองมณี มาแต่งตัวสวยหล่อ ถ่ายภาพ fitting งานละคร งานนี้ปังไม่ปังให้ภาพเป็นคำตอบ เห็นแล้วบอกเลยว่าน่าดูสุดๆ แฟนๆ อดใจรอชมกันได้เลย สำหรับละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย เป็นบทประพันธ์คุณภาพจากปลายปากกาของกฤษณาอโศกศิลป์ที่สองนางเอกนุ่นวรนุชกับทิสาวริฏฐิสา จะต้องมาปะทะบทดราม่าเชื่อเฉือนอย่างที่แฟนๆ คาดไม่ถึง และยังเป็นการพลิกบทบาทสุดขั้วของบูมกิตก้อง กับยูโรยศวัฒน์แถมยังเป็นการกลับมาร่วมงานละครกับทางช่อง เจ็ด เอช ดี อีกครั้งของก้าวจิรายุอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีนักแสดงมากฝีมือ อาทิ พล พลพัฒน์ อรรถปัญญาพล กุกกิ๊กกชกรส่องแสงเติม และอื่นๆ มาร่วมงานกันอีกคับคั่ง สำหรับเบื้องหลังการจำบทละครของนุ่นและพล นั่นก็คือการเอาบทไปซ่อนไว้ที่ใกล้ฉากที่ถ่าย เพื่อจะได้หยิบออกมาอ่านได้สะดวก แม้จะมีกี่ร้อยหน้า รับรองว่าไม่มีพลาดสักประโยค สุดท้ายนี้สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ สยามทูเดย์ ดอท คอม นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ